ก็คนใกล้ตัวทำให้เราเห็นกิเลสนี้ก็ผมเห็นด้วยเลยครับ อ่า คนที่ดีๆที่เรามองดีๆที่เราตอนแรกเรายังไม่ได้ไปคบคุณเนี่ย เราก็มองว่าดีเราเห็นกิเลสทีนี้พอเราได้ไปทำงานด้วยเนี่ย คนดีที่เรามองว่าดีเนี่ยโอ้ทำไมเราไม่ชอบเขาจังเลยโอ้โหเพราะว่าเขาได้อบรมสั่งสอนเรามันก็ขัดกับกิเลสเรากิเลสเรามัน ไปต่อต้านเพราะ คนดีเขาเป็นมิตรดีของเราเขาชี้โทษเราโอ้ ทำให้กิเลสเรามันก็ เห็นตัวตนของเรานี่ก็อีกมุมหนึ่งครับ แล้วทีนี้เนี่ย ในสังคมเมืองกับสังคมชนบทที่ผมได้ไปเจอมาความแตกต่างเนี่ย มันจะส่งผลให้เราทำด้วยนะครับ คือสังคมเมืองเนี่ย รู้สึกว่าตัวเองจะเป็นอีกบุคลิกหนึ่งเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมในสังคมชนบทหรือสังคมบ้านลาดเนี่ยที่ผมเคยไปเนี่ย เราก็จะเป็นอีกบุคลิกหนึ่ง เราจะมีความประชา ปฏิสัมพันธ์พูดคุยทักทาย เป็นพี่เป็นน้อง ไปตามสังคมนั้นแต่สังคมเมืองที่เราอยู่ห้องข้างๆเนี่ยเราแทบจะไม่ได้ไป พูดคุยไปอะไรเลย ทุกคนต่างเรียบเรียบเรียบรีบลิ่งรีบเร่งไปโน่นไปนี่ ผมจึงเห็นตัวอย่างจากอาตุกนะครับที่พวกท่านอยู่ในสังคมเมืองแล้วท่านเอานั่นไปแจกเอานี่ไปแจก ปรับใจยังไงทำยังไงเนี่ยอยากได้เทคนิคตรงนี้จังเลย ครับ จะฝึกฝนอย่างนี้ตรงนี้ยังไงครับถ้าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปเรา ไปตามภาวะสังคมนั้นๆนะครับ นมัสการครับ
ถ้าถ้าเรามีศีลอยู่เราจะเออพอไปกับสังคมนี้เอาศีลเราก็จะ ต้องผิดศีลตามอะไรพวกนี้ อันนั้นมันเป็นมันยังไม่ใช่เรียกว่าศีลไงศีลแปลว่าศิลาแปลว่าตั้งมั่นเป็นความเป็นของเราปกติแล้วเราก็ไม่กินเนื้อสัตว์ได้ปกติ จะกินก็กินไปตีอะไรเงี้ย เขาจะฆ่าสัตว์กันเราก็ไม่ฆ่า เขาจะโกหกเราก็ไม่โกหก อาศีลอยู่กับเราอ่ะเราก็ก็เป็นของเราอย่างเงี้ยศีลของเรา มันก็ไม่เห็นจะต้องอะไรมากแต่ถ้าเรายังเป็นไปตามโลกสิแต่ว่าศีลเรายังไม่ตั้งมั่นเรายังไม่แข็งแรงเราก็รู้เอาหรือไม่แข็งแรงนะ ก็กลับมาอยู่กับหมู่กลุ่มที่ปกติก่อน หมู่กลุ่มที่เขามีศีล นะ <laughs> อาตมาก็ ไม่ที่อาตมาออกมาอยู่กับชาวโศกไม่ใช่ว่าอาตมาแข็งแรงอะไรหรอกอาตมากลัวว่าเดี๋ยวอาตมาจะถูกกลืนไปกับโลกเขา ก็คิดว่าอ่ะอย่างนั้นเรายังไม่แข็งแรงมาอยู่กับหมู่กลุ่มดีกว่า มันสบายกว่าด้วยไม่ต้องไปฝืนอะไรมาก <laughs> เออ ในโลกนี้มีตั้งคนตั้งมากมายให้เราคบหา เราจะไปคบหากับคนอย่างนั้นทำไมสังคมอย่างนั้นทำไมแล้วก็มาอยู่กับสังคมดีถึงแม้เราอยากช่วยเขานะ มาช่วยคนเดียวจะไปช่วยอะไรได้หรอ สู้เรามารวมกับกลุ่มเนี่ยจะไปช่วยเขาเนี่ยโอ้โหมีพลังมีเพื่อนช่วยตั้งเยอะใช่ไหม เราก็ชัดเจนอยู่แล้วไม่คบหาคนพาลคบบัณฑิตข้อแรกพุทธเจ้าก็บอกแม้แต่อวิชชาสูตรก็คบสัตบุรุษก่อน แม้แต่ อะไรอะสุยเปยยานเจ็ดก็คบสัตบุรุษก่อนปรโตโคสะโยนิโสมนสิการสัมมาทิฏฐิต้องเกิดตรงนี้ถ้าไม่มีการรับฟังสิ่งอื่น นั้นอามาคิดว่า มันก็ต้องเป็นไปตามโลกถ้าเรายังไม่แข็งแรงมันไม่มีทางห้ามหรอกเพราะเรายังไม่แข็งแรง นั้นถ้าเรายังคิดว่าเรานี่ยิ่งถ้าเราคิดว่าเราไม่แข็งแรงแต่เราคิดว่าโอ้เราช่วยเขาได้นี่สิเรากำลังแบบ อะไรเขาเรียกว่าประมาทนะอาตมาว่ายังไม่แข็งแรงแต่ไปช่วยเขาเราก็ถูกเขาดึงลงไปเราไม่ขึ้นสักที อ๋ออาตมาว่านะ เอา
ขอขอชื่นชม
เอาใจช่วยนาคี
ขอชื่นชมที่ญาติธรรมที่อยู่ข้างนอกแล้ว ยังมีจิตใจที่แข็งแกร่งแล้วทำความดีได้ครับ
อ่าดี
ขอบคุณครับ